ไปดูป๊าป๊าดิ เอาไปอะไรอ่ะ แต่ว่า อย่างเงี้ยก็จะแต่ มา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  มามา มามา
ร้องเพลง
มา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  มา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  มา มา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 
เร็วหยี
มา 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 มา
เช้าวันบ่ายไปใส่ผิดข้างใส่ใหม่เลย
เอาอะไรให้น้อง เอาอะไรให้น้อง
ของเล่นของน้อง
เก็บคืนเลย
ไม่เก็บคืนอันนี้มันของน้อง
ดูน้องดิน้องทำตาเดี๋ยวดิ ไม่จับน้องแรง เอาคืน
ไม่เอา
น้องเฮงเฮง
ไปเอาไปเอาได้เรือไม่เป็นไรถ้าเราออก ตาบอกวันตายแล้ว ตากบมันตายแล้ว กบมันตายแล้วพี่ ขี่ไม่ได้
น้องมองหน้าใหญ่เลยดู น้องมองหน้าใหญ่เลย น้องพี่ภูมองหน้าใหญ่เลย มันไปชนน้องทำไมอ่ะ
ไปดูกบดิไปดูกบดิ